ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมประมาณห้าโมงนิดๆนะคะ เดี๋ยวรอพ่อแม่พี่น้องที่กำลังทยอยเดินทางมาสมทบค่ะ
เขาบอกว่าแววแววอาจมีการทานรัฐประหารเราเชื่อไหม แน่จริงก็มาสิ เออน้องๆเป็นทัพหน้าแล้วป้าๆจะตามไป นะก็ชูไว้นะนักข่าวหลายคนยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะชูให้สุดเลยเราต้องสุด ชูรูปให้สุดชูแขนให้ตึงนะนี่คือการต่อสู้ของคนยุคใหม่ร่วมกับน้องๆนักศึกษานะคะนักเรียนนักศึกษาตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วไม่ต้องถามหาว่าใครอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังขอให้รู้ไว้เลยว่าคนที่ออกมาอยู่ตรงนี้เราเป็นคนที่ไม่ยอมทนกับเผด็จการอีกต่อไปแล้วนะคะ music พร้อมหรือยัง music พร้อมจ้าพร้อม อ่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยอย่างมากสำหรับคนเสื้อแดงถูกไหม ช่วงหนึ่งที่คนเสื้อแดงนะคะถูกจองจำอยู่ที่นี่เป็นร้อยนะคะล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ไม่ได้รับการประกันตัว ยังคงถูกจองจำอยู่นะคะโดยเฉพาะคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองตอนนั้นฮอตฮิตมากไม่ได้ไม่ดีก็มหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ไม่ดีก็มหนึ่งหนึ่งสองใครที่เคยรณรงค์ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสองยกมือขึ้น ยกมือแบบภาคภูมิเลยเอาสามนิ้วสามนิ้วสามนิ้ว